ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ ชุดนี้เนี่ย Goddess Love Oracle นะคะ เป็นชุดต่อจาก อีกชุดหนึ่งที่มันเป็นกล่องสีแดงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงจะปัก ไม่ใช่ปัก <laughs> เดี๋ยวยังไงจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจชุดนั้นด้วยก็ลองไปดูนะคะ เป็นเหมือนพี่น้องฝาแฝดกัน <laughs> จริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่ คือเขาเป็นของคุณ Wendy Andrew นะคะ ทั้ง 2 ชุดเลย โอ้ ดูสิ ดูสิ เพิ่งเห็นนะเนี่ยละมุนมากเลยนะคะ น่ารัก อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ เป็น Goddess ในเรื่องราวของ Love นะคะ ของคุณ Wendy ค่ายก็คือของ Rockpool Publishing นะคะ Now more than ever it's time to open our hearts and remember that we are love. ถึงเวลาแล้ว ที่มันจะเป็นการเปิดใจของเรานะคะ แล้วก็จงจำไว้ว่าเราคือความรัก Goddess is the source, the limitless flow of love นะคะ เป็นเหมือนกับแหล่งพลังงานนะคะ แล้วก็เป็น flow ที่มีอย่างไม่จำกัดเลยในเรื่องราวของความรักนะคะ เป็นรักที่มีอย่างไม่จำกัดนะ พูดอย่างนี้ That created and cares for us ที่ถูกสร้างแล้วก็ มาดูแลเรานั่นเองนะคะ Hear her, she is calling to you. She is with you always. เธออยู่กับคุณเสมอเลยนะ Goddess Love เนี่ย แล้วก็ she is the spirit of the land and the changing of the seasons. Her journey has no beginning or end. คือการเดินทางของเธอเนี่ยไม่มีเริ่มต้นและไม่มีสิ้นสุดนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นด้านหน้าของไพ่เขานะคะ นี่แอบรู้สึกว่าเป็น คือไม่ได้สวยแบบว้าวขนาดนั้น แต่ว่าเป็นภาพที่ ดูแล้วอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ Artist and Author คือเป็นทั้งผู้วาดและผู้เขียนไพ่ชุดนี้เลยนะคะ คุณ Wendy Andrew นะคะ ไพ่จะมีทั้งหมด 36 ใบพร้อมด้วย guidebook ของเขานะคะ มาด้วย guidebook ด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นอะไรที่อยากได้ คือตอนแรกเห็นไพ่อีกชุดหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นสีแดงอะกล่องนั้นอะนะคะ คือยังไม่ได้ถูกใจเท่ากับชุดนี้เนาะ คือเห็นชุดนี้แล้วถูกใจนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะจ๊ะ โอ้ ชอบกระดาษที่เอามาทำกล่องค่ะ เห็นไหม มันจะมีเป็นลูกคลื่นด้วยนะคะ สวยๆ อุ๊ย แอบเป็นรอย สวยค่ะ ดูนุ่มๆดีนะคะ สวยดีจัง อันนี้ชุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัวไพ่กันนะ ชุดนี้ค่ะเป็นกล่องขนาดแบบ Pocket Book <laughs> เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ เบาหน่อย สามารถพกพาไปได้ อู้ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไหนๆเห็นตัวไพ่แล้ว มาดูไพ่กันก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย ว้าว ตัวไพ่อะค่ะ มีความเคลือบเงาไว้นะคะ แบบนี้ เนาะ แล้วก็ มีความ ยืดหยุ่น ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวไพ่เนี่ยค่ะ ไม่ได้ถึงกับหนามากนะคะ น่ารักจังเลย มีอารมณ์ขันอีกต่างหากนะคะ แต่ว่าดูสัดส่วนของแมวนะคะ แขนยาวๆ <laughs> แขนขายาวๆนะคะ แต่ว่าน่ารักอยู่ค่ะ ดูอบอุ่นมากเลยค่ะ เป็น wisdom <laughs> เป็นไพ่ของ wisdom นะคะ สวยๆ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการกำลังใจ เราว่าชุดนี้น่าจะเหมาะ กับคนที่ต้องการกำลังใจนะคะ ภาพดูอบอุ่นอ่อนโยนสวยงามนะคะ มาดูด้านหน้าของไพ่เขานะคะ ไพ่ใบแรก Authenticity นะคะ Let your truth be heard ปล่อยให้ความจริง ปล่อยให้ความจริง ได้รับการได้ยิน คือแปลว่าอะไรเนี่ย ปล่อยให้ได้ยินเสียงของความเป็นจริง อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ดูสิ น่ารักไหม นี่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  ดูเขาทำหน้าทำตานะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อไพ่ แล้วก็อันนี้ก็จะมีหมายเลขบอกเพื่อจะง่ายต่อการที่จะไปตามหาในคู่มือนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นการอธิบาย คีย์หลักๆของไพ่ใบนี้นะคะ Awakening การตื่นรู้นะคะ ว้าว สวยจัง ให้ดูใกล้ๆ จะได้อินเหมือนๆกันนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยนะคะ นี่ สวยไหม สวยไหม Calmness Care Companionship ว้าว Compassion Sister Day Creativity นะคะ Dedication Your challenge will reap rewards นะคะ Enlightenment Flow ค่ะ เป็นพลังงานที่ flow Let Goddess blessing enrich your life ปล่อยให้ Goddess เนี่ยเขาได้แบบอวยพรให้กับชีวิตที่มั่งคั่งสมบูรณ์ของคุณนะคะ Generosity นี่มีความใจดีนะคะคนนี้นะ Be the divine flow of Goddess nature นะคะ แล้วก็ harmony โอ้ ดูมีความกลมกลืนมาก <laughs> กลายเป็นผ้าพันคอไปแล้วนะคะ Perfect balance นะ ตัวนี้ Hope ค่ะ เรื่องราวของความหวัง Out of darkness come light ออกจากความมืดมาสู่แสงสว่างซะ เป็นเรื่องราวของความหวังนะคะ แล้วก็ Ignite Release your potential Journey นะคะโอ้อันนี้ดูสดใสเริงร่ามาก ๆ เลยนะคะ มีความสุขสนุกสนาน joy ค่ะ Embrace the blessing of life Love โอ้สวยสวยสวย Be free from all that hold you back เป็นอิสระจากทุกสิ่งที่มันแบบดึงให้คุณถอยหลังอยู่อะค่ะ หรือรั้งคุณไว้นะคะ โอ้โฮ บวมจ้ะ โอ๊ย ไปว่าเขาอีก Love your body ค่ะ Let your beauty radiate out ให้มันแบบฉายแสงออกมานะคะ ให้ความงามของคุณฉายแสงออกมาค่ะ Nurturance เป็น restore your balance นะคะ น่ารักจังเลยอะ ดูแบบอบอุ่นอะ เฮ้ย กระดาษเขามันเหมือนแบบหน้ากล่องเลยนะคะ แต่ว่าเขาเหมือนกับเคลือบเงาไป มันก็เลยแบบไม่ได้สัมผัสกับความแบบลูกคลื่นของตัวกระดาษอะค่ะ อ๋อ เฉพาะภาพนี้ เออ แต่ภาพนี้ไม่เป็น สวยดี สวยดี Protection นะคะ Radiance เอ๊ะ ทำไมเหมือนตัวเมื่อกี้เลย Rejoice in your life Realignment <laughs> น่ารัก น่ารักจัง โอ้ย ดูแบบทุกภาพคือน่ารักมาก ๆ เลย ดูแบบกอดไว้นะคะ เอ๊ะ เหมือน <laughs> อ้าย ดูแล้วมีความสุขค่ะ ดูแล้วแบบสวยงามทุกภาพ คือดูแบบ อบอุ่นเนาะ ดูได้กำลังใจจากไพ่ชุดนี้นะคะ โอเค ในส่วนของตัวหน้าไพ่นะคะ ก็ครบแล้วทั้งหมดกี่ใบ ตัวไพ่จะทั้งหมด 36 ใบนะคะ แล้วก็สวยงามมาก ๆ เลย ทีนี้มาดูตัวคู่มือเขากันบ้างนะคะ นี่คู่มือก็เป็นสีสีนะคะ เป็นตัวสีด้วยนี่เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็บอกความหมายไว้นะคะ Goddess bring a message of peace asking you to put down any grudge อ่านนี้ไหม You may be holding. Look out for signs and symbols she may place in your life to encourage you to stop and reflect on any negativity or even hatred you might be nurturing toward yourself and or others. โอเค ก็จะเป็นการอธิบายถึงภาพนั้น ภาพนี้นะคะ แล้วก็ความหมายของ คีย์หลักๆของไพ่ชุดนี้ ของใบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ โอ้โฮ ให้คำบรรยายไว้เยอะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Goddess Inspired Daily Practice นะคะ ก็เอาไว้ให้เราใช้ทดลองฝึกดูนะคะ เพื่อที่จะ challenge เราในแต่ละวันนะคะ ให้จิตมีการเติบโตพัฒนาขึ้นนะ มีแรปให้อีกนิดนึงว่าไพ่ใบนี้แปลว่าอะไร มีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่เข้ามาอ่านไพ่ในใบนั้นๆด้วยนะคะ นี่ ทั้งหมดก็เป็นสีสีหมดเลย อู้ชอบชอบชอบ สวยงามนะคะชุดนี้ แล้วก็ ผู้เขียนเนี่ย คุณเวนดี้นะคะ เขาแบบเป็นแบบคนวาดเองด้วยนะชุดนี้ นะคะ เขาทำงานอะไร อีกชุดหนึ่งเนี่ยชื่อว่า Goddess Dream Oracle นะคะ ก็สำนักพิมพ์เดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจ นี่ๆๆอันนี้คือคุณเวนดี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบชุดนี้นะ ลองดูอีกชุดหนึ่งก็คือส่วน Goddess Dream Oracle นะ เขาเป็นนักวาดภาพอะ กำลังหาว่าเขาทำอาชีพอะไรอยู่ <laughs> เรียกว่าเป็นศิลปินแล้วกันนะคะ I'm Maiden of Spring, Mother of Summer, and <laughs> God of Winter. I'm Death and Rebirth. I'm you and you are me. โอ้ อ่านแล้วถ้าคนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจเลยนะคะ <laughs> คือเขามีความแบบ คิดอะไรที่ เราว่าแตกต่างจากคนทั่วไปดี ชอบค่ะ ชอบ ชอบ I'm artist เขาเป็นศิลปิน เขาเป็นนักฝัน dreamer แล้วก็เป็น lover of goddess นะคะ เอาจริงๆแล้วเราว่าเขาก็คือเขาคือศิลปินค่ะ โอเค ด้านหน้าก็จะพูดถึงวิธีการใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ single card reading นะคะ อ่านแบบใบเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ 3 ใบเนาะ three cards ที่เพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะถนัดนะ three card แล้วก็อันนี้เขานำเสนอไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะพูดถึงไพ่ของเขานะ I hope your Goddess Love Oracle cards bring you insight, inspiration, and pleasure and help bring you closer to Goddess นะคะ เห็นไหม เหมือนเลยเนาะ เมื่อกี้พอเราเปิดหน้าไพ่ของเขาแล้วอะค่ะ เรามีความรู้สึกแบบ รู้สึก อบอุ่น รู้สึกแบบมีพลังเนาะ รู้สึกว่าเป็นไพ่ที่ให้กำลังใจได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับที่เขาเขียนไว้ในคู่มือของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาหวังว่าไพ่ของเขาเนี่ย ไพ่ชุดเนี้ย เขาไม่ได้บอกว่าของเขานะ เขาบอกว่า Your Goddess Love Oracle Cards นะคะ ไพ่ของเราเนี่ยนะคะ จะนำ insight จะนำให้เราแบบเหมือนกับ เรียกว่า ใช้ว่าอะไรดีอะ ก็เหมือนกับตื่นรู้ เหมือนกับทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจต่างๆนะคะ แล้วก็มีความสุขแล้วก็ช่วยทำให้เราได้ใกล้ชิดกับ Goddess ของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ Let her speak to you ปล่อยให้ไพ่เนี่ยได้พูดคุยกับคุณนะ หรือ Goddess เนี่ยก็คือแทนตัวแทน ของ Goddess นะคะ ก็คือไพ่ Oracle ชุดเนี้ยได้คุยกับคุณนะ ได้พูดให้คุณฟังผ่านทางรูปภาพ แล้วก็ คำต่างๆที่อยู่ในหน้าไพ่นั่นเองนะคะ ให้ Goddess เขาพูดคุยกับคุณผ่านทางหน้าไพ่พวกนี้นะคะ Each card reading also comes with suggested มาพร้อมกับคำแนะนำค่ะ ในส่วนของตัวไพ่แต่ละใบพวกนี้นะคะ Goddess Inspire Daily Practice นะคะ แล้วก็Goddess จะช่วยคุณในเรื่องของการที่จะฝึกฝนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจอะไรต่างๆพวกนี้ให้คุณได้ฝึกฝนในแต่ละวันนะ จะช่วยให้คุณ มีประโยชน์ในเรื่องของการที่คุณอาจจะ connect กับ Divine ของคุณได้ หรือว่าสามารถที่จะทำให้แบบเหมือนกับ ลงลึกในเรื่องของDivine ของคุณนะคะ ฮะ โอเค อันอื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะ May Goddess bless you with clarity, enlightenment and love นะคะ เขาก็ส่งความปรารถนาดีมายังผู้อ่านทุกๆท่านนะคะ สวยงาม รู้สึกอ่านชุดนี้แล้วดูอบอุ่นเย็น ดู อบอุ่น ดูดีชอบมากๆเลยค่ะกับชุดนี้ เดี๋ยวในส่วนของการสับไพ่เนี่ย คือด้วยตัวไพ่เขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้มีความยาวมากนะคะ ก็สามารถที่จะสับไพ่แนวนี้ได้เนาะ Enlightenment นะคะ เขามาบอกให้คุณแบบ มีความสดใสสว่างไสวตื่นรู้ <laughs> Enlight นะ มีคำแนะนำอะไรให้เราบ้างเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะ โอ้ ภาพเดียวกันเลย ภาพเดียวกันเลย Stillness be calm and quiet โอ้โหปากไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไพ่ไม่ <laughs> be calm and quiet หุบปากซะ สงบ เงียบ ใช้ความเงียบนะคะ แล้วคุณจะแบบเข้าถึงได้มากขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวขอดูก่อน ทีนี้ทำไมวันนี้กล้องมัน รู้สึกว่ากล้องมันใกล้มากเลยเนาะใช่ไหม เออ แปลก โอ้โห สวย ชอบ หลงรักชุดนี้นะคะ อีกหนึ่งชุดที่หลงรักค่ะ Stillness เดี๋ยวมาดู Stillness กัน Stillness เบอร์อะไรคะ เบอร์ 34 นะคะ ขอดูหน่อยสิ มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกพวกเรากันบ้างนะคะ Stillness Goddess bring you the gift of stillness and serenity. This is very busy noisy world นะคะ เรากำลังอยู่ในโลกที่มีแต่ความวุ่นวาย ความสับสน เสียงดังกระอึกกระทึกครึกโครม เพื่อนๆจะสังเกตได้จาก <laughs> เวลาเราอัดคลิปไปก็จะได้ยินเสียงนะคะ เราอยู่ในโลกที่เป็น noisy world มากๆเลยนะคะ noisy ก็แบบเสียงวุ่นวายเต็มไปหมดเลย <laughs> And it's hard to find quietness either without or within ไม่ว่าจะภายนอกภายในนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันแบบเป็นอะไรที่เสียงมันแบบ มันอาจจะไม่ใช่เสียงที่เราได้ยินแบบนี้นะ แต่มันเป็นเสียงที่ดูวุ่นวายวุ่นวายอยู่ภายในใจเราด้วยนะคะ There is so much stimulation มันเป็นอะไรที่แบบกระตุ้นเร่งเร้าสิ่งเร้าแบบตลอดเวลาเลยนะคะ เออ มากจนเกินไป รู้สึกว่ามันมากจนเกินไป Perhaps บางทีเนี่ย your mind is in overdrive with thoughts competing for space, project, plan, dream, course or clutter นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็น plan ไม่ว่าจะเป็นความฝันอะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่คุณแบบจะต้องวิ่งวุ่นเพื่อจะตอบโจทย์ไอ้สิ่งเหล่านี้ให้มันได้ ทำให้มันได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณ fight มาตลอดเลยเนาะ แบบความเพื่อให้คุณทำให้มันสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับคุณก็ต้องวิ่งวุ่นทำให้พยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูเป็นโลกที่ดูวุ่นวายมากๆเลยเนาะ Goddess has come to you เพื่อที่จะบอกว่า คือ Goddess เนี่ยเขามาเพื่อที่จะบอกคุณว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ <laughs> คือแบบบางครั้งหาในเรื่องในมุมของความที่แบบสงบ ความเงียบ ความแบบ วางบ้าง เบาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ She understands that you are being swept along in the hub of the world of your world and comes to offer your Hand to pull you นะโอเค เหมือนกับเขาก็จะมาบอกแล้วก็คอยที่จะช่วยดึงให้คุณขึ้นมาจากตรงนั้น หรือออกมาจากตรงมุมนั้นนะคะ She calls you to walk with her คือเขาบอกให้มาเดินไปกับเขาแล้วกันนะคะ ไปยังดินแดนแห่งความฝันที่มันไม่มีความเหมือนกับ คือทิ้งไอ้เรื่องราวของความ noisy หรือความแบบวุ่นวายสับสน ความแบบไร้ระเบียบอะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ ทิ้งไว้แล้วก็เข้าไปอยู่ในที่ที่มันแบบดูสงบเหมาะกับสภาพ จิต ณ ตอนนี้นะคะ She asks you to use this time to listen เขาบอกว่าให้ใช้เวลาเนี้ยค่ะ เวลาที่มันเงียบมันนิ่งเนี่ยค่ะ ในการที่คุณจะเข้าไปศึกษาภายในตัวคุณนะคะ เข้าไปฟังเสียงภายในตัวคุณ แล้วก็ปล่อยไอ้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยค่ะ ที่อยากจะทำไอ้นู่น อยากจะทำไอ้นั่น อยากจะทำไอ้นี่เนี่ย ปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้ฟังเสียงภายในตัวเองเนาะ ด้วยความเงียบอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ ความที่แบบนิ่งไม่ไปเอาสิ่งภายนอกเข้ามากระทบเนี่ย มันจะทำให้คุณได้เห็นอะไรมากขึ้นนะคะ She calls you to listen with a heart free of judgment อย่าเพิ่งตัดสินอะไร คือฟังไปสักแต่ว่ารู้ อารมณ์คล้ายๆอย่างนี้นะ สักแต่ว่ารู้ อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไร ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามนะคะ ให้เหมือนกับมีความที่เป็นแบบเมตตากับตัวเองหน่อยนะคะ She may send her secret wren into your life to remind you to step off the treadmill from time to time <laughs> so your voice and ideas can be heard more clearly. แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงนั้นชัดเจน ได้เห็นความคิดของคุณพูดได้ ได้เห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเงียบสงบนิ่ง แล้วคุณจะได้ยินทุกๆคำตอบ แล้วก็ต้องบอกว่าพอคุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่คิดไปแบบเหมือนกับ judge อย่างงู้น คือตัดสินอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้จิตพอจิตนิ่งขึ้น มันจะทำให้คุณสามารถทำอะไรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะ โอเค Goddess Inspire Daily Practice เขาบอกว่าอะไร อ้าว เมื่อกี้เขาบอกไปหมดแล้วเนอะ <laughs> ใช่ไหม Take time to sit in silence ค่ะ คือบอกให้ลองใช้เวลานั่งนิ่งๆ เงียบในห้องเงียบๆ ในที่เงียบๆอะเนาะ In your mind's eye picture Goddess offering You her hand and leading you into a beautiful snow-covered world. โอเค เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเขาก็จะ อันเนี้ยเขาจะบรรยายให้คุณแบบนึกถึงภาพอันนี้นี่นี่นี่เป็นอย่างงี้ ให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกที่มันแบบดู เงียบสงบเพื่อที่คุณจะได้ยินเสียงหัว ได้ยินเสียง ภายใน ใจของคุณได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ Goddess เนี่ยเขาให้ไว้สำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้ด้วยเนาะ โอเค ก็อันนี้เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าประทับใจชุดนี้มากเลยมากเลยมากเลย <laughs> มีเน้นด้วยมากเลย แล้วก็ชุดนี้นะคะ Goddess Love เดี๋ยวยังไงเรารออีกหนึ่งชุดคือ Goddess Dream อันนั้นลองไปตามดูนะคะ Goddess Dream ดูว่ามีความแบบสวยงาม แล้วก็สื่อสารออกมาได้ชัดเจนเหมือนกับชุดนี้ไหมเนาะ โอเค อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่อยากจะแนะนำกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆยังไงกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ